วันนี้ผมจะทำการชำวัชพืชต้นหนึ่งที่ชอบเกิดขึ้นในสวนของผม แต่ว่าผมชำต้นเล็กไปแล้วนะครับ ต้นเล็กของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลย ซึ่งน่าจะติดด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะทดลองชำในหลาย ๆ แบบดูว่าเขาจะชำติดง่ายไหมนะครับ ผมถอนขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยฮะลักษณะใบของเขาเพื่อนๆว่าเป็นต้นชนิดไหนก็ลองทักนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับ เพื่อนๆผมก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นชนิดไหนนะ หลังจากนั้นครับผมจะแช่ในน้ำยาเร่งรากแบบนี้นะครับเนี่ยฮะแช่ไปสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับเพื่อนผมจะทำการตัดเป็น สาม ส่วนครับก็คือส่วนที่เป็นรากแบบนี้ผมจะตัดรากยาวๆออกนะแล้วก็ตัดเก็บรากฝอยให้หมดนะครับจะชำแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะตัดแบบนี้ครับแล้วก็จะชำรากไว้ด้วยนะลองดูว่ารากเขาจะติดหรือเปล่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการชำลำต้นซึ่งลำต้นเนี่ยผมพบว่าเขามีเปลือกที่ชุ่มชื้นมากๆเลยนะฮะน่าจะรอดโอกาสรอดสูงครับผมก็เลยจะผ่ารากเขาด้วยนะแต่ว่าจะผ่าไม่เยอะครับสักสี่ซี่ก็พอแล้วก็ใช้ตัวรากเล็กๆเขาในการขวางไว้นะครับเพื่อนนะแบบนี้เพื่อถ่างเขาออกเพื่อให้เกิดความผายนะถ้าติดมาก็น่าจะมีความสวยงามพอสมควรหลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะนำเขาไปแช่ไว้ในเวลาเร่งรากก่อนนะเพราะว่านะครับเพื่อนๆทุกขั้นตอนเลยอย่าปล่อยให้เขาแห้งครับต้องแช่รอแบบนี้นะครับเคล็ดลับสำคัญนะฮะหลังจากนั้นครับ วัตถุดิบในการชำก็คือตัวดินคาดามะครับผมไม่ได้ใช้ขุยมะพร้าวนะคลิปนี้เพราะว่าขุยมะพร้าวผมหมดพอดีครับใช้ดินคาดามะซึ่งราคาจะแพงกว่าหน่อยครับแต่ว่าความเค็มต่ำแล้วก็ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะครับก็ปักเข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็รดชุ่มๆด้วยน้ำยาเร่งรากที่ผสมไว้เนี่ยนะครับเพื่อนๆรดเข้าไปเลยครับอย่าให้แฉะนะครับเคล็ดลับของผมก็คือให้เหลือส่วนที่แห้งไว้นิดหน่อยนะครับเพื่อให้ความชื้นเขาเดินเข้าไปในดินแบบนี้ฮะเนี่ยผมจะลดแค่นี้นะครับควบคุมความชื้นไม่ให้แฉะครับเพื่อนๆจะได้ติดชำได้ง่ายนะครับแล้วก็จะใช้ตัวขวดน้ำแบบนี้แหละครับผ่าครึ่งเพราะว่าด้านบนเนี่ยสามารถที่จะคลายตัวฝาเขาได้แบบนี้เพื่อเวลาเขาติดใบดีแล้วเนี่ยเราจะคลายความดันค่อยๆคลายออกจะง่ายครับเพื่อนๆหลังจากนั้นมาดูกันว่านะครับสามต้นนี้นะครับจะติดหรือเปล่าฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับติดไม่ติดยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราทราบผลกันแน่นอนครับอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับ